ฮัลโหลโจโจสวัสดีครับก็อยู่กับผม PixelWheeler เองนะครับและในวันนี้ผมจะมาแนะนำ 10 ม็อดที่น่าเล่นในเกม Minecraft นะครับ ตอนนี้ทางผมได้รวบรวม Minecraft 10 ม็อดที่น่าเล่นในเกม Minecraft มาแล้วนะครับ จะมีม็อดไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ ม็อด Project Alpha ทุกคนเคยอยากย้อนเวลากลับไปใน Minecraft เวอร์ชันเก่าๆกันไหมครับ ม็อด Project Alpha ช่วยคุณเปิดประตูที่เข้าสู่โลก Minecraft ยุคเก่าได้ครับ แต่คุณต้องสร้างบล็อกเหล็กที่ดัดแปลง หรือชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Modify Iron Block และวางบล็อกให้เป็นรูปแบบนี้ จากนั้นใช้ A Space Key เพื่อเปิดใช้งานประตูนี้นะครับ คุณจะเข้าไปในโลกที่ปกคลุมด้วยหมอกหนา ห้องทดลองวิจัยที่ถูกทิ้งร้าง เต็นท์ร้าง บ้านร้าง และสิ่งมีชีวิตที่ดูคุ้นเคยและอันตรายที่เรียกว่า White Eye อ๋อขอบอกอีกอย่างหนึ่งนะ อากาศที่นี่เป็นพิษ ดังนั้นอย่าลืมใส่ชุดป้องกันอันตรายของคุณ หากคุณไม่สวม คุณจะตุยได้ทันที และหากคุณกล้าจริงๆ ใช้ Corrupt A Space Key เพื่อเปิดประตูที่เข้าไปในโลกเวอร์ชันที่มืดมน และอันตรายยิ่งกว่าเดิม ว้าว ถือว่าไม่เลวแฮะ เฮ้ย นั่นใครวะ อุ้ย โอ้โห โอ้โห ต้องวิ่งแล้ว ต้องวิ่งแล้ว เฮ้ย ข้างหลังเพียบเลย ข้างหลังเพียบเลย โอ้โห มากันทำไมเยอะแยะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ม็อดซอมบี้ไดโนเสาร์ Minecraft ม็อดนี้เพิ่มซอมบี้ไดโนเสาร์ขึ้นมาในเกม Minecraft ซึ่งเป็นไดโนเสาร์ที่ติดเชื้อซอมบี้ มีพละกำลังในการต่อสู้ที่โคตรแรง ซึ่งเป็นบอสที่โหดที่สุดเลยก็ว่าได้ มีเลือด 400 พลังการโจมตีมี ใช้คอฟาด ใช้หางฟาด ทำพื้นสะเทือน แล้วก็แก๊สพิษ ก่อนที่จะสู้กับมัน ต้องเตรียมอาวุธให้พร้อม เตรียมชุดเกราะให้พร้อม เตรียมโล่ให้พร้อม ถ้าไปตัวเปล่าผมบอกเลย คุณตุยแน่ อ๋อ ขอบอกอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าคุณมี Minecraft ม็อดปืน คุณโหลดแล้วเอามายิงมันได้เลย นี่เป็นวิธีที่โคตรจะง่ายที่สุดแล้วนะ ม็อดวัดซามูไรญี่ปุ่น สิ่งก่อสร้างชนิดนี้ได้แรงบันดาลใจมาจาก เจดีซูเอโต เป็นสิ่งก่อสร้างที่อยู่กลางป่าเชอรี่บลอสซัม สิ่งก่อสร้างชนิดนี้มีความสวยงาม สงบ น่าสำรวจ และก็น่าอยู่ มันสวยงามก็จริงนะ แต่ถ้าคุณเข้าไปข้างในเมื่อไหร่ คุณจะเจอกับนักรบซามูไรที่คอยเฝ้าวัดซามูไรญี่ปุ่นอยู่ในนั้น ก่อนคุณจะเข้าไป คุณต้องเตรียมดาบ เตรียมโล่ เตรียมชุดเกราะ ถ้าคุณไม่เตรียมอะไรเลย ผมบอกเลยว่าตุย ข้างบนนั้นจะมีของที่แบบ ผมบอกเลยว่าดีโคตรๆเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมอยู่ข้างบนของวัดแล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยแล้วกัน นี่เห็นไหม ผมบอกแล้ว ม็อด Realm RPG Fallen ถ้าคุณเล่นม็อดนี้ คุณจะเจอโครงกระดูกที่ตายในท่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นท่าตายเต็มตัว ท่าตายครึ่งตัว ท่าตายโดนดาบปัก ท่าตายโดนลูกธนูปัก ท่าตายแบบถือคบเพลิง ท่าตายแบบแหวกขา โอ้โห นี่ท่าตายเหรอเนี่ย ท่าตายแบบโดนตะบองเพชรตำ แบบนี้เป็นต้น แต่มันไม่ได้มีอยู่ในโลกปกติ ใน Nether กับ The End ก็มี Minecraft ม็อดนี้ถือว่าเป็นการเพิ่มความสมจริงในการเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดแบบสุดๆเลยนะครับ Mod Real Explosion ปกติแล้วเวลา Creeper หรือ TNT ระเบิด มันก็จะระเบิดแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณโหลด mod นี้ มันจะเพิ่มการระเบิดที่ดีกว่า และสมจริงขึ้นกว่าเดิม หลังจากที่ระเบิดแล้วควันมันจะหลงเหลืออยู่นะครับ สักพักหนึ่งมันก็จะหายไปแบบนี้ ผมบอกเลยว่าโคตรเจ๋ง Mod Spawn Animation Minecraft mod นี้จะเพิ่มลูกเล่นในการเกิดของ monster mod นี้เป็นการเพิ่มความสมจริงในการที่ monster เกิดในตอนกลางคืนนะครับ Mod Bumblezone Minecraft mod นี้จะพาเราเข้าไปในโลกของรังผึ้ง ซึ่งข้างในของรังผึ้งนั้นเป็นอะไรที่แบบสวยงาม น่าสำรวจมากๆเลยนะครับ แล้วเราจะเข้าไปยังไงหรอ เราก็แค่ใช้ Ender Pearl ปาเข้าไปในรังผึ้ง หลังจากนั้นเราก็จะเข้ามาในโลกของรังผึ้งแล้วนะครับ ซึ่งจะมีผึ้งหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นผึ้งปกติ ผึ้งขนาดกลาง ผึ้งราชินี สลามน้ำผึ้ง ข้างในของรังผึ้งจะมี biome Cherry Blossom ด้วยนะครับ แต่ตอนเราเข้าไปแล้วเราก็ต้องระวังบล็อกหญ้าพรางตัวด้วยนะครับ เพราะมันจะปาขี้ดินใส่เรา พอเราไม่เห็นมันจะพรางตัวเป็นบล็อกหญ้าปกติ แต่ถ้าเกิดเราตีมัน มันก็จะวิ่งหนี แล้วมันก็จะไปตั้งหลักปาขี้ดินใส่เราต่อ ซึ่งใน biome นี้มันก็ไม่ได้มีแค่ตัวเดียว 2 ตัว 3 ตัวนะ มันมีเยอะ ถ้าไป biome Cherry Blossom ของโลกรังผึ้งต้องระวังไอ้พวกปาขี้ดินหน่อยนะครับ ในโลกของรังผึ้งนั้นมีอะไรให้สำรวจอีกมากมาย ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยนะครับ Mod Hold My Item เวลาถือดาบก็จะถือแบบนี้ เวลาผมถือของผมก็จะถือแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ฟันดาบก็เท่เข้าไปอีกนะครับทุกคน โอ้ ผมบอกเลยว่าโคตรจะเจ๋ง Mod Death Angel Minecraft mod นี้เพิ่ม monster Death Angel เข้ามาในเกม Minecraft ซึ่งเป็น monster มาจากหนัง A Quiet Place มันจะมานอกโลกพร้อมกับอุกกาบาต พอมันถึงโลกแล้ว มันก็จะคอยตามล่าเหยื่อ ความสามารถของ monster ตัวนี้ก็คือวิ่งเร็ว การฟังที่ดี ถึงแม้มันจะมองไม่เห็นก็ตาม แต่ข้อเสียก็คือมันว่ายน้ำไม่ได้นะครับ ถ้ามันตกน้ำเมื่อไหร่ มันจะจมไปเลย ถ้าจะเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดใน mod นี้ต้องเงียบๆนะครับ ถ้าจะส่งเสียงอะไร เช่นตัดไม้ ทุบหญ้า ทุบบล็อก ก็ต้องระวังระวังหน่อยนะครับสมมุตินะ ผมจะตัดต้นไม้ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ น่าเห็นไหม ผมบอกแล้ว โอ้ย พอเหอะ Mod Butchery เราต้องใช้มีดอีโต้เพื่อที่ทำการฆ่าสัตว์แล้วให้ได้ศพสัตว์รวมไปถึงการตากเนื้อแบบสดๆ พอเอาไปตากเสร็จแล้วเอามีดแทงที่ศพเพื่อที่จะเอาเลือดออกจากตัวศพก่อนที่จะผ่าส่วนต่างๆ เพื่อที่จะเอาไปทำเป็นอาหารนั่นเองครับ จะบอกว่าซอมบี้กับคนทำได้นะ แต่ผมขอไม่ทำดีกว่า ตอนนี้ผมได้ทำการเสนอ 10 mod ที่น่าเล่นใน Minecraft เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ก่อนที่จะไปอย่าลืมกด Like กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะคอมเมนต์ติชมอะไร คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ